เบิ่งหน่อไม้ซำไพรพี่น้อง จนขึ้นเหี่ยวสูงอะขึ้นหน่อสูง ปกติก็ Yaisom ก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะเผาแล้วถุงแต่เฮ็ดแล้วก็บ่ค่อยกินพี่น้อง สุขภาพก็บ่คือแต่กี้เนาะก่อนนั่นกะ อันนี้ ตัดออกเรื่อยๆอยู่ ทางงัวก็กัดกินน้ำ เพราะว่าบ่อยากให้ก่อเขา อยู่ในนี่นะพี่น้องอยากเอาออกเนาะ ลายพี่น้อง หน่อเล็กหน่อน้อยเกิดเต็ก เวลาเฮาบ่อยากเอาไว้เขาเกิดดีได้หน่อค่ะ เบิ่งไง เนี่ยอะไรสำลี ฟากนั่นไง